สวัสดีครับนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งตุ้มตอนหรือกิ่งตอนบักขามเลียนบักขามเทศพันธุ์เกษตรยักษ์ที่ผมตอนไว้นะครับถามว่าตอนแบบนี้ผิดบ่มันก็บ่ผิดถามว่าถูกบ่มันก็บ่ได้ถูกเสมอไป แต่นะครับเฮาตอนแบบเนี่ยมันจะเฮ็ดให้กิ่งตอนหรือว่าตุ่มตอนเฮาฮากเดินช้านะครับฮากเดินช้าคือแบบใด ตุ่มตอนกิ่งตอนหนึ่งนะครับ ที่เป็นกิ่งกระโดงเนาะที่เกิดมาเป็นในลักษณะแบบเนี่ยควรจะมีนะครับ1ถึง2ตุ่มในการตอนนะครับ ถ้าเกิดมาแบบเนี่ยนะครับเฮาก็ตอนนี้ตอนนี้จังซี่นะ1ถึง2ตุ่มในการตอนนะครับกิ่งกระโดงควรมีขนาดประมาณส่ำโป้มือนะครับเนาะในการตอนหรือประมาณ ส่ำฝากระทิงแดงฝาเอ็มร้อยประมาณนั้นนะครับเนาะหรือเหรียญบาทอ่ะประมาณส่ำเหรียญบาทไปกำลังดีนะครับเนาะแบบนั้นคือตอนได้เลย1ถึง2ตุ่มเนาะแต่ถ้าว่าตอนแบบเนี้ยนะผมกิ่งหนึ่งนะครับกิ่งกระโดนกิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมโน้มลงมาตอนนะเนี่ยผมตอนอยู่ประมาณ10กว่าตุ่มแบบนี้ได้บ่ได้คือกัน แต่ว่ามันจะเฮ็ดให้ตุ่มตอนหรือกิ่งตอนเฮาออกรากช้าหรือบ่ออกเลยเนาะ ราก กิ่งตอนหรือตุ่มตอนเนาะจะออกรากนะครับเนาะเป็นกิ่งปลายก่อนก็คือกิ่งที่อยู่ด้านบนเนาะคือแบบเนี้ยนะครับกิ่งด้านบนจะออกก่อนนะครับผมก็ตัดไปประมาณ10กว่ากิ่งแล้วนะครับกิ่งด้านบนจะออกก่อนกิ่งด้านล่างนะครับเนาะกิ่งด้านล่างจะค่อยๆ ออกอันนี้ก็ตัดออกแล้วนะครับเนี่ยกิ่งด้านล่างออกบ่ ก็ออกนะครับเนาะแต่ว่าออกช้าเด้อเพราะว่าหยัง เพราะว่าเป็นกิ่งกระโดงที่เฮาตอนหลายเกินไปเนาะนะปกติเขาจะบ่ตอนหลายขนาดนี้ แต่ว่า ถ้าเฮา อยากตอนให้มันออกรากนะครับเนาะเฮาก็ตอนได้ แต่ว่ามันจะใช้เวลาจาก2เดือน3เดือนนะครับ2เดือน3เดือนเฮ็ดให้ ตุ่มตอนเนาะหรือกิ่งตอนเฮารากเดินเต็มเนาะแต่ว่านะครับเนาะอันนี้ผ่านไปประมาณ2เดือนกว่าละรากก็เริ่มเต็มแล้วนะครับเนาะเริ่มเต็มถุงแล้วเนาะบางถุงก็บ่มีนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้น มันจะบ่มีสุดถุงนะครับเนาะหรือรากจะบ่เดินทุกถุงเพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาตอนเยอะนะครับเฮาตอนหลายเกินไปเนาะมันจักสิออกตุ่มใดนะครับเนาะหรือจะออกตุ่มใดก่อนนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าเฮาตอน1ถึง2ตุ่มนะครับเนาะ มันจะเฮ็ดให้ นะครับเนาะกิ่งกระโดนหรือเนาะ มะขามเลียนที่เป็นตุ่มตอนของเฮานะครับรากเดินดีนะครับเนาะรากก็จะออกเต็มถุงถ้ามันมี1ถึง2ตุ่มในสำหรับกิ่งกระโดงกิ่งนั่นเนาะแต่ถ้าเป็น10ก็ตุ่มแบบเนี้ยมันจะเฮ็ดให้รากเดินช้าแล้วก็บ่ทันใจเฮา